สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่ที่โดมซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ โอ้หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน ว่าอย่างรุนแรง ก็เฮ็ดให้มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ ในบริเวณพื้นที่ บรรยากาศตอนนี้ครับ พากันไปทางไหนเบิด อ้าว มันเงียบเหงาแท้น้อโดมซ้อมก็ดี รถลากก็มาจอดอยู่พี้เบิดครับนี่ เจอพิษโควิดติงบ่ได้เลยได้หยุดชะงัก พี่น้องครับ รถบรรทุกขนอุปกรณ์การแสดง บางส่วนครับ บางส่วนก็อีกประมาณกับ 7-8 คันก็จอดอยู่ บ้าน สร้างไผ่มงคลสตูดิโอ อ๋อพวกชุดพวกหยังนั่นคือบ่มาเบิ่งนะ เอ้า ใช่ล่ะ เจ้าของห้างไฟแมงดาไปทางไหนน้อนี่ <laughs> เป็นมุนเอเล่ไป <laughs> สังกะสีกับพ่อสังกะสีครับ ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าอยู่ทาง สิแม่นทางนี้ละมั้งนี่ <laughs> โอ้เงียบเหงาครับ เงียบเหงาเงียบเหงา โอ้รถครัวเพิ่น ก็เป็นเงียบๆไปทางใดกันเบิดนี่
ไปไสก็มีซ้ำนี่สิไปไสเบิด
ฮะเสียงเจ้าๆอยู่ข้างใน ฮัลโหล
มานี่สิว่ามันหยังสินำมาหาแมง
เอาตุ้ย
แมง
ผู้ใดอยู่ทางพุ่นอ่ะ
โตแมงหน้าแมง
ทาติ มีคนอยู่ห้องอยู่บ่
แม่งก็บ่อยู่
ได้ยินแต่เสียงแอวๆอยู่ในนี่
ที่อันนี้ได้คิดแล้ว
ลูกกับแม่หรือแม่กับลูก
เฮ็ดอีก
เอาแม่กับลูกลูกกับแม่
เอ้า
ผู้ใหญ่บ้านมาอีกแล้ว
เอ้าสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับน้ำแม่มาอีกแล้วบัดนี้
โอ้ยคิดฮอดแม่เนาะ ขาดแม่บ่ได้
ยังว่าเว้าเลี้ยง ลูกชาย
ติ
แม่จะบ่มาซองมาแลซั่นดอก
กินอยู่จังไดวะติ
แต่ยังจมอยู่นี่ตั้งแต่ลูกชายก็บ่ไปเบิ่งแม่แหม่
ติ นั่นแล้วเจ้าโอ
เออ้
ย
บ่ได้ไป
ต่างคนต่างบ่ไป
จักแม่ทิ่มลูกหรือลูกทิ่มแม่
ซองกัน เนาะ
ฮะ
ก็สิแม่ตัวถิ่มลูกแม่อยู่ในบ้านลูกอยู่ทงแม่
โอ้
ลูกก็กินแต่อาหารญี่ปุ่นบัดนี้
กินอาหารญี่ปุ่น
อือ
ยันเสีย40,000บ่นี่
ฮะ
ฮะ
ยันเสีย 40,000บ่
ขึ้นอืด
แม่น
ขึ้น2เมตร2 เมตร
อยู่กันเกิน
40,000หรือ20,000ก็ลืมตัว
เอาถ้าสองคนก็สี่ตัว
ปาดเรียบร้อยเลย
เออ
ผู้ละ20,000ติ
โอ
เออผู้ละ 20,000ถ้าอยู่
้ ยามนอนนำกันก็สิใส่อยู่จั่งซี้บ่
เอาบ่ได้นอนเราท่องเว้ยนี่เด้หมองนอน
ก็นอนอยู่นี่ล่ะ
โอ
ฉันน่ะนี่คุณแม่กอดหมอนนี่
้ โอ้นอนบ่ได้คันนอนนี่
มันร้อน
ตกเตียงโลดติ
ก็มาท่วงอยู่เนี่ยท่วงหมอนนี่ซักให้ผัวจักเทียบ่นี่
บ่มันร้อน
ได้หยังกิน
ท่วงอันบ้านลูกไผ่นี่
ได้หยังกินต้มสมุนไพร
โอ้โอ้ยโอ้แสดงว่าเพิ่นย้านติดโควิดเบิ่งสมุนไพร
การโควิด
ปา
กันโควิด
ดโพดเถอะ
ก็ยังว่าแม่มาถามนี่สันเดมาถามคือได้ยินข่าวว่า
ถามมาได้
อันว่าลูกชายนี่แต่ละมื้อนี่ เฮ็ดหยังอยู่คือบ่ปากบ่ติงคือบ่ได้ยินว่าไปหันมานี่บัดนี้ย้อนอีหยังสันเด
โอ้ เป็นห่วงบ่
<coughs> เอาก็เป็นห่วงตัว
บอดว่าบอดสั่งพ่อใหญ่ลี่ไว้เจ้าห้ามพาพ่อแหลมไปไสเด็ดขาดว่าซั่น
ตอนนี้บ่
แม่น
กักขังบริเวณ
กักขังไว้ เออ
ยายนุ้ยกับพ่อใหญ่แหลม
แม่นถ้าเป็นหยังมาแล้วคือ
กักขังห่วงเดียวบ่
ถูกกักขัง
ไปฮอดแต่วัดนั่นแหละไปฮอดแต่วัดไป ยาม
ไปอยู่ไปหอดบึงบ่ไป
ไปหาหลวงพ่อบ่
ไปยามรอบยามไส้
บึงลงบึง
โอ้พ่อเห็นอยู่ในอันคลิปพ่อใหญ่ลีมื้อเช้านี่
เออ
อ่า
แต่ว่าไกลกว่านั้นบอดบ่ให้พาไปอยากไปจวดไปจาดกับบอดก็บ่อนุญาต
ไปไสบ่ได้ดอกตอนนี้
นั่น
เพราะว่าเราว่าอัน
ในระหว่างนี้
ถ้ามันเป็นมาละยากอีพอเราเฒ่าแล้วเอาบ่ฟังนี่ถ้าเป็นมาว่าซั่นถ้าติดมาแล้วว่า
ตายอย่างเดียว
ตายอย่างเดียว
แม
แต่อยู่ห้อง่ซื่อๆก็ย้านพอแห้งแล้วนอนก็ปิดผ้า
เจ้าอย่าเป็นเด้อ เจ้าอย่าเป็นเด้อ
มื้อนี้ถามแล้ว
ยามนอนก็ปิดจังซี่ติ
หาลางมื้อปิดหนูก็ไปดึงออกให้
ปิดแบบนี้คือกันติ
ฮะ
ยามนอนก็ปิดไว้จังซี่ติ
หาลางมื้อเพิ่นก็ปิดหนูก็ดึงออก
บ่ปิดบ่ปิด
ผมว่าสิอันตายญ้อนขาดอากาศหายใจตัวก่อนแล้ว
ว่าแม่นนอนก็ปิดแบบนี้สิบ่ใจขาดซะก่อนโควิดติซะเดะ
คุยกันไปสอบถามกันไปนี่
คุยกันแล้ว
หลายเรื่องแล้วบ่
คุยกันไปฮอดว่า ลูกชายนี่แต่ละมื้อบ่เฮ็ดหยังมีแต่ทำท่าเข้าเซเว่น
อืม
มาฮอดนี่ล่ะมาฮอดตามเรื่องมันเป็นไปมาฮอดว่า
ว่าสิเว้าพื้นก็บ่เว้าก็เลยมาเว้าต่อหน้าเลยบ่
เออไว้ว่าสิเว้าพื้นบ่ได้
เอ้า
ต้องถามจริงๆไปเลย
โอ้ว่าจั่งใดก่อ
มาฮอดนี่ถามว่าเรื่องประวัติไปมาว่าเรามาอยู่นำบ้านแพงนี่เรามาอยู่นำสาวน้อยนี่จักปี เราว่าเรามาอยู่ละ5
อืม
ปีนี้
อืม
5 ปีนี้บัดนี้แต่ละมื้อแต่ละวันแต่นี่ไปนี่นี่ไปไสมาไสแหน่เฮ็ดหยังแหน่
หาเทอมเลย
อ๋อ
<coughs> เออบัดนี้แม่ก็เลยถามว่าสิอยู่รอดปลอดภัยนี่
อืม
สิอยู่ไปฮอดไสสิอยู่ได้โดนปานใดสิอยู่แบบว่า จนกว่าชีวิตสิหาใหม่บ่
โอ้
คันอยู่ดีมีแรงก็อยู่
หรือว่า
โอ้
จั่งซี้ล่ะ
โอ้
หรือว่าสิคิดว่าสิไปหันไปนี่ซั่นดอก
โอ้ถามจากใจจริงเลยบ่
โอ้ยถามอีหลีเหรอประวัติเนาะ
ที่แรกว่าสิเว้าพื้น
เออที่เรียกว่าสิบ่สอดอกบ่ทันได้จบเด้นี่สิสออีกอยู่มียืดยาว
เอ้า
หลายเรื่อง
โอ้จงไว้นำมาสอบมื้อรุ่นซะ
จบ บ่ได้จบบ่ได้จบบ่ได้
ว่า
เอ้อ
ต้องมีหลายเรื่อง
เราว่า
เด้
มื้อนึงอันยามใดๆได้มาต้องชั่วโมงหนึ่งแล้วว่า
คันมานี่
คือมาราธอนประมาณชั่วโมงกว่า
แม่น
โอ้ต้องไลฟ์สดพู้นแหล้วว่าติ
ให้ เวลาประมาณชั่วโมงกว่า ก็เลยถามอีกบัดนี้บัดสุดท้ายบางหันเด้ บัดสิจบกันแต่ว่าตอนนี้บ่ทันจบมีอีกยาว
อืม
ได้ยินว่าเล่านี่แต่ละมื้อนี่ ก็บ่ค่อยไปหันไปนี่แต่ว่า
อืม
บัดลอยไปเข้าเซเว่นอยู่พะนะ
เอ้ยคือกล้าไป
<coughs> ลอยไปเข้าเซเว่นแต่ละมื้อนี่
โอ้
เขาว่าเล่าพ่อใหญ่แหลมนี่เลาสิไปหยังเลาก็ไปลอยเข้าแต่เซเว่นนั่นล่ะ บัดนี้พอเข้าเซเว่นแล้วเลาก็บ่ซื้อบ่หยังเลาก็ไปทำท่าไปลูบไปคลำแล้วก็ไปส่องเบิ่งแล้วก็เจ้าว่าอิหยังแหน่อันนั้นอันนี้อันใดเป็นตาเอาบ่เป็นตาเอามีเบิดซุแนวแต่ว่าเลาก็บ่เอาจักแนวเลาก็ออกมาจากเซเว่นพะนะเขาว่า
นั่น โอ้ มีแผนแล้วคันแบบนี้
ฮะ
มีแผนแล้วยายนุ้ย
เอ้า
คันแบบนี้มีแผน บ่ได้ไปซื้อของ
บ่ฮู้ว่าเซเว่นนั่นแนวใดเป็นตาแซ่บก็เลยมาสอเลาซั่นดอกเลาออกมาจากเซเว่นนี่มันญ้อนอิหยังซั่นดอก เลาเลยว่าเซเว่นมันก็มีหลายแนวอยู่มีหรูหราอยู่หรูหราอยู่แต่ว่า
สิไปซื้อตะปูมันบ่มีแล้วเซเว่น
โอ้ บ่แม่นดอก ไปเซเว่นบ่แม่นไปหยังเดะ ไปเบิ่งเด็กน้อย ไปเบิ่งคนขาย อ่านสอดดี
ติ
นิสัย
วัยรุ่นแม่นบ่
แม่นแม่นบ่เอา
โอ้ จั่งซั้นติแม่นบ่ค่ะ
ถามเจ้าโลด
หึ
นั่นบ่กล้าตอบ
แม่นบ่
โอ้ โอ้เอาแล้วบัดนี้ โอ้ที่เพิ่น
แม่นหยังอีกสิมาสาภาพตินี่
ที่ โอ้ที่เพิ่น
สิเอาแม่คือกันแหละ
แหมได้บ่ ได้บ่
โอ้
ทายกับทายซื้อๆเฮ็ดหยังบ่ได้
ทันได้ถามอยู่ตอนนี้เป็นจั่งใดช่องใช้ได้ไป
เออ
ไม่มีวี่แวว
เอ้า
พี่น้อง
แหมกินบ่อยู่นอนบ่หลับอีกแล้ว
ทำใจแล้ว
คุณแม่สุภาพเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
อ้าว โอ้ ปาด
อันนี้ช่องยายแหลมลำเพลิน Official
โอ
อัปปะเซียว
้
ทายไว้เอาสิลงย่ำใดเลย
แต่ว่าตอนนี้ ปิดประตูไว้อยู่ บ่ได้เปิดช่อง
คันเปิดยามใดนี่
อันนี้ถ่ายแม่เปิดยามใดก็จังสิว่ากัน
จวดบ่ โอ
โอ้
เพิ่น้มาถาม
ยเนาะ
ข่าวถามข่าวว่าอยู่จังใดกินจังใดมาอยู่นี่
มาก็มาตามกัน
คือสิบ่เป็นตาอยู่เนาะหลายมื้อเลยเราอันสิเป็นอาทิตย์ไป
เอาก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนี่ล่ะ
ตั้งแต่วันที่ 18 ไหม
คิดฮอดลูกชายใหญ่เนาะ
10มื้อ
ว่าเฮ็ดหยังแหน่อยู่จังใด
ไป 7 9มื้อน่ะ
กินจังไดอยู่จังได
นะ
ผมกับของผมเกือบ10มื้อเนาะ
บ่ถามแม่จักเที่
คือกันล่ะ
อันนี้บ่เกือบเดี๋ยวมันสิแล้วเด้
ยเว้ย
คือกันก็อดเอาเดี๋ยวก็ฮอดดอกเราต้องอดทนให้ได้
บ่
โอ้ยแต่ผม
บอกเราแน่ว่าผู้ใหญ่บ้านว่าหันจักมือ
ผู้ผ่านมาก่อนผู้อาบน้ำร้อนมาก่อน
จักมือ
จักมือ
ถึงจะเกิดรุ่นแต่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเพราะโดนมาก่อนเจ้าโอ้แปร10วันคือกันล่ะครับ
ห่วย10 กว่ามื้อพุ่นว่าติ
หนๆๆเฮ็ดหยังบ่ได้เลยคือกันนะ
เอาเลยบอกพ่อใหญ่ลี่
ยอดตกฮวบเลย
เจ้าอยากทายหยังพ่อใหญ่แหลมจะทายเลยช่วงนี้จะทายเลย
เออก็แบ่งปันกันไปล่ะก็อย่าให้ สูญเสียไปจากหน้ากล้องคนที่ถามหา
เออ เอาซ้ำนี้เขาก็ถามหาแล้ว
เออไปช่องผู้นั้นผู้นี้ก็ธรรมดา
บ่ทันได้จบเด้บ่ทันได้จบเด้มันหลายเรื่องอยู่เด้สิเว้ากันน่ะ
เอ้าวันจบแล้ว เอ้าเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ต่อแม่นบ่
มื้อนี้ เออมื้อนี้มานี่สิถามให้มัน
เออ โอ้
แบบว่าสมตั้งใจมาว่าสิมาเว้ามาจามาคุยมา
เอา โอ้ นี่ครับเดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับนี่
หลายๆเรื่องถามข่าว
แม่สุภาพมา สัมภาษณ์พ่อใหญ่แหลมกับผู้ใหญ่บ้านมาเบิ่งบรรยากาศนะครับมื้อนี้อยู่โดมซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ